สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวการถอดการ์ดกับแมว Richard โอเค เดี๋ยวผมจะไปซื้อมะละกอ 5 กล่องก่อน เขาว่าตรงไหนดี ตรงนี้เหรอ ลองดู จ้องหน้ามันไปเลย ลืมแลก New Premium Lubricant แป๊บหนึ่ง
โอเคเอาให้ก่อนนะ New Premium Lubricant โอเคได้แล้ว New Premium Lubricant 5 แลกเลย
ไปแล้วหนึ่ง
อ้าวอ้าว ไอ้สัส
ไปแล้วสอง <laughs> ดูทรงแล้วห้าไม่อยู่แน่
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
สามที่ติด <laughs> จบงาน